ตัน มาแล้วครับแต้มแรกของวันนะ ตีล้อขอบข้างครับ ฉลองนาตันกลับมานะครับโอ้โหไซส์ดี ไซส์ได้เลย ไซส์ได้เลย นี่ครับฉลองนาตันกลับมานะ หาปลาให้นาตันกินครับนู่นนาตันตกอยู่นะ ตอนนี้ก็เต็มปากเลยผมจะยกนะ แล้ว หนึ่งโอ้โหหนึ่งสองสามอ๋อสวย นี่ครับไซส์สวย หืมไซส์นี้มีสักสี่ห้าขีดได้นะ น่าจะได้ครับสี่ห้าขีดน่าจะถึงนะ ตีด้านข้างเลยครับเลาะด้านข้างมานะนาตันตีอยู่ฝั่งนู้นนะครับนะ ผมตีเลาะข้างกำแพงซ้ายมานะ เลาะไล่มาเรื่อยได้มาเรื่อยนะครับนะ โดนเลยเอามานี่นี่ครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็นี่ครับ ชงสลาตันครับ ตะกั่วก็เป็นแบบเคปลิกนะ ห้ากรัมครับ รอกที่ใช้ก็ Daiwa Alpha วี ดับเบิลยู สองพันยี่สิบเอ็ดครับ คันก็เป็น Daiwa Blazon หกสิบสี่นะ กับช่อนไซส์สวยครับประมาณสี่ขีดน่าจะติด โอเคครับเดี๋ยวตามดูกันต่อเช้านี้ น่าจะดีนะ ฝนตกครับเมื่อคืนนะตกทั้งคืนเลยนะ แต่ว่ามันตกไม่หนักนะปอแปะปอแปะ แต่ก็เนี่ยครับพอได้ตัวนะโอเคครับตามดูต่อกัน